ครับหนึ่งเลย
ขอข้าวได้พี่เนี่ย
ครับผม
ข้าวอะไรครับนี่
ไม่ไม่ยังยังไม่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 ครับผม
ยังไม่รู้นะครับ รู้เอาข้างใน
ห่อห่อไปก่อนเดี๋ยว
ครับผมเช้าวันนี้นะครับ บริเวณรอบพระธาตุดอยสุเทพเฮานะครับ ก็ยังมีกลุ่มควันอยู่ครับ ก็หน่วยเสือไฟนะครับ ลุย ครับ
แต่ของ AS มีอยู่
โอ้ ฟันเครือน้อยตั้งลุ่มเลยล่ะฟันได้อะถ้าฟ้าจากการที่โป๊กให้ตัว ปีหน้า
น้อย
แขนนี่นะ
ลองเล่าอ่ะ
แขนคือสี
อ๋ออ๋ออ๋อ
กับซอยกับลาบ
มันเพชรเพชรหอมหอมไปผมว่านะก็เข้าท่าดีนะ
อืม ถ้านะสีละแกงสีละเปิงสีด้วยแกงอื่นๆก็ไม่ได้เรื่องสีนี่เปิงยากระเทียเอ็นสามอ่ะน้อยเนี่ย
มีปีนึงผมไม่เอาคนเดียว ผมจนไม่อยากจะเก็บอ่ะ
กับอาวุธคู่กายครับลาโค <laughs> อันนี้ฮ้องมาลาโคนะครับทำแนวกันไฟครับ รอบพระธาตุดอยสุเทพ ไป ดูความชัน <laughs> อึ๊บไปแนวกันไฟกันก่อนนะครับ